อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้ก็อยู่สวนฝรั่งเหมือนเดิมเลยครับผม อ่าสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า รดน้ำฝรั่งกิมจูเนี่ยรดเวลาไหน จริงๆมันก็มีหลายแบบเนาะบางคนก็ถามว่ารดเช้าได้ไหมกลางวันได้ไหมเย็นได้ไหม ผมฟังก็คุ้นๆเนาะเหมือนเวลากินยายังไงก็ไม่รู้ มาดูกันครับว่าการทำฝรั่งกิมจูของผมเนี่ยผมทำมาแปดปีเนาะไม่มีการใช้สารเคมีโดยตรงกับต้นฝรั่ง คือทำแบบปลอดสารนั่นเอง การรดน้ำของผมนั้น รดเวลาไหนมาเดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะขออนุญาตสลับกล้องดีกว่า ครับมาเดี๋ยวผมพาไป เปิดน้ำ คือตอนนี้เนี่ยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบนาที ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนครับยกเว้นฤดูฝนเพราะฤดูฝนผมไม่ค่อยรดน้ำอยู่แล้วบางทีไม่ได้รดเลยด้วยซ้ำครับฤดูฝน อันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวา ปีหกห้าอ่ะขออนุญาตนะครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน คือตั้งแต่ผมทำฝรั่งมาเนี่ยผมไม่เคยรดน้ำตอนเช้าแต่เช้าเลยหรือว่าตอนเย็นเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานั่นเอง ผมทำหลายอย่างอ่ะเดี๋ยว วันนี้ผมก็จะบอกเพื่อนว่าที่ผมทำฝรั่งมาเนี่ย เวลาในการรดน้ำผมก็คือ สามโมงเช้าถึงบ่ายสองเนี่ยแหละผมรดเวลานี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเนี่ยผมทำวาล์วน้ำแบบนี้ก็แบ่งโซนอันนี้มารดต้นไผ่นี่ต้นไผ่ฝั่งนี้ รกรุงรังเลยเพราะว่าผมมีการตัดต้นไผ่ออกเพื่อไปทำโรงสลัดใหม่ฝั่งนู้น อ่ะวันนี้จะมารดฝรั่งก็เลยมา อืมเปิดครับ แล้วก็ปิดฝั่งนี้ แค่นี้ฮะ น้ำไปแล้ว แบ่งโซนกันครับโซนละประมาณสองร้อยต้นไหวอยู่สำหรับปั๊ม นี่ครับ ผมรดคือปกติเราก็จะมองว่าเฮ้ยการรดน้ำรดแต่เช้าดีไหม อะไรไหมได้ครับดีครับ มันไม่ผิดหรอกเรารดเวลาไหนก็ได้แต่สำหรับผมน่ะ การรดฝรั่งผมเอาเวลาที่ผมสะดวก มันจะง่ายกว่านี่ฮะทุกครั้งในการรดก็จะเจอปัญหาแบบนี้นี่ หลุด หลุดแบบนี้ ก็ต้องแก้ไขครับเพราะทุกครั้งเนี่ย ที่เราทำงานทำสวนเนี่ยมันจะมีปัญหาหน้างาน บ่อยครับเยอะแยะเลย อันนี้ก็แปดปีแล้วปิดวาล์วก่อน ยัดท่อเข้าไป แบบนี้ไม่ดีครับเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะ ถ้าอีกแบบหนึ่งที่แบบสวมไปเลยน่ะจะดีกว่า แค่นี้ครับเรียบร้อย น้ำพุ่งละ นี่ ทุกครั้งครับบางทีมันมีวัวควายเข้ามา ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละเนี่ย สองที่เลยติดกัน คือแบบนี้มันน่าจะเดินเตะสายเราน่ะ เดี๋ยว คลิปผมเรียวมาก ผมไม่ตัดต่อหรอก ทำให้ดูสดๆไปเลย หมุนดันเข้ามาคืน ทุกครั้งครับเพื่อนๆที่เวลาเรารดน้ำเราก็ต้องหมั่นเดินดูด้วยครับบางทีเนี่ย สปริงเกอร์ที่เราใช้ มันอาจหัวสปริงเกอร์อาจจะตันก็ได้ นี่ของผม หัวขาดสปริงเกอร์นี่ แรงดันน้ำยังไม่ถึงครับ คือมันยังไม่ทั่วถ้ามันวนทั่วทั้งระบบมันก็จะพุ่งแรงกว่านี้ นะ ก็คือ เวลาในการรดน้ำ ผมผมรดช่วงสายเพราะว่าช่วงเช้าผมต้องส่งผัก เข้าไปส่งผักในตัวเมือง ช่วงสายผมถึงจะได้รดดังนั้นเนี่ยผมทำมาแปดปีเนี่ย ผมรดน้ำช่วงสายตลอดเลยไม่เคยได้รดตอนเช้าเลย ส่วนเพื่อนๆคนใดรดเวลาไหนยังไงลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ซึ่งมันรดเวลาไหนก็ได้เมื่อก่อนผมก็คิดนะครับว่าต้องรดแต่เช้า แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเราทำหลายอย่าง เราไม่มีเวลา ก็เลย รดในเวลาที่ เราสะดวก ง่ายเลยผมเลือกเลือกแบบนี้ ครับผมง่ายๆครับถ้าเพื่อนๆทำฝรั่งกิมจูเนี่ย จะรดน้ำฝรั่งรดเวลาไหนดี ผมบอกเลยครับสำหรับผมเวลาไหนก็ได้เพราะผมทำแบบนั้น ผมไม่ได้สนใจว่าต้องรดตอนเช้ารดตอนเย็นอะไรยังไงหรอกผมว่างตอนไหนผมมารด แต่เวลารด รดให้มันชุ่มเลยนะครับอย่ารดผ่านๆรดให้มันชุ่มชุ่มจริงๆเลยเพราะว่า อย่างช่วงนี้เนี่ยของผมเนาะฝรั่งมันกำลังแบบติดดอกเนี่ย ให้ดูแค่กิ่งนี้ก็ได้นี่ ดอกฝั่งนู้นก็มีนี่ก็มีนี่ก็มี อ่ะเดี๋ยวนับให้ดูนะกิ่งเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็นับรวมด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคู่ถ้าแบบนี้เนี่ยไม่มีผมไม่ลังเลครับไม่มีดอก ถ้าเห็นผมเด็ดเลยผมไม่รอหรอกครับไม่รอว่า ต้องให้มันโตมันใหญ่ก่อนก็รู้อยู่ครับกิ่งไหนไม่มีดอกนี่ กิ่งนี้ไม่มีเด็ดไปเลย ถ้ามันมีมันมีมาตั้งแต่แบบนี้นี่ นี่มันออกมาเลยครับนี่อย่างกิ่งนี้กับกิ่งนี้เนี่ยดูติดกันครับกิ่งนี้มีดอกกิ่งนี้ไม่มีดอกก็ไม่ต้องไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องเก็บไว้ เด็ดทิ้งไปเลยแบบนี้ครับการทำฝรั่งไม่ยากครับง่ายเพื่อนๆคนใดทำฝรั่งกิมจูเจอปัญหาคอมเมนต์มาถามได้ครับผมจะตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนที่ถามมา ในส่วนที่ผมเคยเจอและเอาอยู่เพราะแน่นอนครับผมทำฝรั่งมาแปดปีไม่ใช่ว่าผมทำแล้วมันราบรื่นสวยเลยไม่มีหรอกครับปัญหาเยอะครับ หยิบย่อยต่างๆคอมเมนต์ถามไถ่ได้ตรงนี้เพราะผมมองว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆทำฝรั่งเนี่ยก็อยากทำให้แบบ ทำแล้วมันอยู่ได้ทำแล้วมีรายได้ไปเลยไม่ใช่ทำเพราะว่า ไม่มีอะไรทำแต่ทำให้มันเป็นรายได้หลักไปเลยตรงนี้จะดีกว่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ